เวลาค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ในฮอลล์แห่งนี้ทุกคนนะคะ ดิฉันนางสาวสุภาพรสว่างพัก
กระผมนายยงยุทธอ่อนนวลครับ
พวกเราทั้งสองคนนะคะ เป็นตัวแทนมาจากโรงเรียน
สาครีวิทยาครับ
สาครีวิทยาค่ะ ขอบคุณเสียงตอบรับนะคะ
ครับ วันนี้
ผู้ อย่างรวดเร็ว นี้นะคะ
การ
ครูจะนำผลประเมินมาสรุปค่ะ ในตัวสุดท้ายนี้เป็นหัวใจสำคัญอีกเหมือนกันค่ะ เพราะว่านะคะ ในตัวนี้
กิจกรรมในเรื่องของการ
นะคะ ในตัวนี้ค่ะ เราจะวนกลับไปสู่กระบวนการการเตรียมความพร้อมใหม่ค่ะ
โอ้โหนะครับเป็นกระบวนการที่ยอดเยี่ยมมากเลยครับ แต่เราได้มีการนำหลักสูตรนะครับ จากที่ได้พูดมาเนี่ยนะครับลงสู่ในเรื่องของการส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ทั้ง 8 ประการดังนี้นะครับ ด้านที่ 1 ในเรื่องของรักชาติศาสตร์กษัตริย์นะครับ โรงเรียนได้มีการกิจกรรมในเรื่องของการเข้าแถวในช่วงเช้านะครับ รวมถึงกิจกรรมวันสำคัญต่างๆนะครับ แล้วก็มีการเข้าค่ายคุณธรรมตลอดปีการศึกษาครับ ในด้านที่2นะครับ ความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ โรงเรียนได้มีกิจกรรมในเรื่องของโรงเรียนสุจริตนะครับ รวมทั้งส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักการคัดแยกขยะนะครับ เพื่อเป็นการปลูกฝังความซื่อสัตย์ในการดูแลรักษาโรงเรียนของเราครับ ในด้านที่ 3 ความ